หม้อใหญ่ด้วย
นะครับ ก็คือจริงๆแล้วคุณลุงเริ่มเปลี่ยนจากเกษตร เคมีเป็นอินทรีย์นี่ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
FC 2 ปีอ่ะ
2 ปีเนาะหมดค่ารักษาไปเท่าไหร่ครับตอนใช้เคมี
320,000
320,000
นี่แต่ก่อนที่แมงวันทองมันเจาะ ลูกร่วง ตามดิน แล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้
มากินโชว์นะฮะ
ปลอด สารพิษ
โอ้โหเป็นไงฮะ
ไม่ใช่ร้อยละ1,000% เลย
1,000% เนาะ
<laughs>
ตัวผู้ นะฮะโอ้โหลูกใหญ่มาก สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ ผมไม่ได้มานอนในป่านะครับเพื่อนๆ พอดีผมจะให้เพื่อนๆดู นี่เลยครับ การใช้น้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็เอาไปใส่กับต้นไม้ใส่กับพืชผลทางการเกษตรนะโดยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าอย่างต้นนี้เป็นเลมอนนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเจอแมลงนะครับเจอแมลงเจาะ แล้ว มันทำให้ลูกมันหล่นเยอะแล้วก็เขาก็เลยไปหาน้ำส้มควันไม้มาใส่โดยการแนะนำของเพื่อนบ้านนะครับทีนี้ผมก็เลยเอามาให้ดูคลิปนี้นะก็ไม่ได้นอนในป่านะครับก็ขอบคุณนะที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมเอามาให้ความรู้อีกอย่างนึงนะครับเพื่อสำหรับพี่ๆน้องๆที่ทำเกษตรอยู่นะเผื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับในการเอาไปทำแล้วก็ต่อยอดได้นะครับผมอันนี้นะฮะเลมอนนะครับผมมีหล่น นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีสวนไหนบ้างที่ทำนะนอกจากต้นเลมอนต้นนี้นะครับผมไปดูกันเลยครับวันนี้นะครับก็จะมาดูการใช้น้ำส้มควันไม้ ของจริงนะอันนี้ยังไงนะครับ
นี่แต่ก่อนที่แมงวันทองมันเจาะ ลูกร่วง ตามดิน แล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้
อ๋อ
แขวนไว้
แขวนแบบนี้แล้วก็เราเทยังไงครับหมายถึงว่าราดยังไง
ใช่ ก็เทใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เติมน้ำเข้ามา
ทิ้งไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เปิดฝาขวดตรงนี้
อ๋อเปิดฝาขวดทิ้งไว้ แล้วมันหนีเลย
นี่ เลย
แค่ได้กลิ่นมันก็ไม่มาแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นอีกรูปแบบที่การใช้งานเนาะ อีกแบบหนึ่ง
ลองส่องดูเนี่ยมันแรกๆเราไม่ได้ใช้มันก็จะเจาะ
โอ้
แต่พอเราใช้แล้วมันก็จะไม่มีมาเจาะ
ดูดิ แบบโอ้
นี่
แบบว่า
ก็ถือว่าได้
ได้ผลเนาะ
ผล
นี่เคยแบบว่าพ่นไหมฮะพ่นที่ต้นน่ะ
มีบางช่วงก็จะ
อ๋อ
ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะพ่นมั่งแต่ ถ้าช่วงไหนเรา ก็ใช้ตัวนี้ช่วยอีกอย่าง
กี่เดือนแล้วครับที่ใช้ต้นนี้กี่เดือนแล้ว
ต้นนี้ประมาณเดือน
1 เดือนก็คือก่อนที่เราจะใส่เนี่ย
ใช่
สังเกตว่าลูกมันตกเนาะ
ใช่
แบบแมลงวันทองเจาะ
มันเริ่มเจาะ
เริ่มเจาะ
ร่วงแล้วเราทีนี้เราก็เลยลองเอาตัวนี้มา ทำดูก็ถือว่าโอเค
ก็คือพ่นเสร็จแล้วเราก็ทำแขวนอย่างนี้ด้วยเพื่อให้มันกลิ่นมันระเหยออก
ใช่ใช่
พอมันได้กลิ่นมันก็ไม่มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้คือช่วยอีกที
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยเนาะ โอ้โหแบบเลมอนดูลูกนี้สิ ใหญ่จริงๆนะเนี่ยใหญ่มากคุณผู้ชม
นี่ขึ้นใหม่
ถ่ายคลิป โอเคครับก็คลิปนี้นะผมไม่ได้ไปเข้าป่านะครับผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูการใช้งานน้ำส้มควันไม้นะฮะ ที่แบบใช้งานจริงนะเห็นผลจริงก็คืออันนี้คือต้นเลมอนของน้าผมนะที่แบบว่าจากไหนขอดูลูกหล่นสักลูกฮะ คือแรกๆเนี่ยเขา เห็นว่ามันลูกมันตก เยอะเพราะว่าเจอแมลงวันทองนะครับทีนี้ก็เลยไปดู มีคนแนะนำเนาะเรื่องของน้ำส้มควันไม้
ใช่ใช่ ใช่
ก็เลยเอามาใส่พ่นก่อน
แล้วลองทำดู
นะครับลองทำดูพ่นก่อนแล้วก็แขวนอย่างนี้ด้วยนะครับไม่น่าเชื่อว่าแค่กลิ่นมันออกมาเนี่ยมันทำให้ไล่แมลงได้นะไล่แมลงวันทอง นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสวนหนึ่งเนาะที่ปลูกผักสวนครัว
ใช่ใช่
ที่ใช้น้ำส้มควันไม้ตัวนี้โอเคครับไปดูกันเลยครับทุกคน
ใช่ใช่
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงสวนที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดู สวนเกษตรนะที่ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับโอเคนะครับไปดูกันเลยฮะ นี่เราลงมาเอาลงมา เอาลงมา มีน้องหมาต้อนรับผมด้วยนะเนี่ย สวัสดีครับคุณลุง
โอ้วันดีวันดีดีไปโน่นต้องไปหลังบ้านโน่นมันเยอะแยะ
สวัสดีครับผม หลังบ้านนู้นเนาะ
ฮอร์โมนมันอะน้ำซอกข้าวแล้วก็ผง
อ๋อ ครับ
แล้วก็น้ำซอกข้าวแล้วก็ น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ ไอ้ยาคูเนี่ย
อืม นะคุณเนาะ
อุปกรณ์ที่เราทำอะตาลแดง
ครับ
ยาคู
เดี๋ยวเราเข้าไปในสวนกันเนาะ โอ้สุดยอดเลย
มันก็ถอยแล้วมันนานแล้วนี่
นานแล้วเนาะ
น้ำส้มควันไม้เนี่ย
อ๋อ มา
ไปเลย
เริ่มต้นเลยทีนี้ลองเล่าเท้าความให้หน่อยว่าทำไมถึงเปลี่ยนเป็นน้ำส้มควันไม้เนาะเบื้องต้นเมื่อก่อน
มันคือแต่ก่อนน่ะเล่นสารเคมีแล้วนี่ผมก็เลยป่วยนะเป็น
ครับ
ไอ้นั่นน่ะเป็นไอ้
อันนั้นมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
กระแส
<laughs>
<laughs> ไอ้สารพิษเข้ากระแสเลือดนะ
ครับ
แล้วก็เลยทีนี้ก็ มา คิดดูแล้วเราใช้เคมี แล้วดูแล้วมันไม่คุ้มอ่ะนะ เวลามันป่วยมาอะไรมาเนี่ยเราเสียเงินเยอะนะมันสารพิษเข้ากระแสเลือดนะ โรงพยาบาลเอกชนอ่ะเรา300,000 กว่านะ
โอ้
แล้วทีนี้เรามาศึกษาดูว่า ใช้น้ำส้มควันไม้ ปุ๋ยชีวภาพเส้นส้มควันไม้เนี่ย
โอ้เป็นทางเลย อันนี้ทิ้งไว้กี่วันแล้วครับเนี่ย2-3 ทางเนี่ย
โอ้ยนี่มันใช้ไปเรื่อยๆนะ
ใช้ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช้มาซื้อขายไป
อืม
<laughs>
ใช้แล้ว
รู้สึกว่าดูเนี่ยต้นมุ้งต้นไม้ก็เขียวไม่มีรอยบุ่งรอยแหว่งแล้วนะดูดิพวกใบเบยอะไรนะ
ครับ
ดูดิไม่มีปุมีเปื่ออะไรนะ
โอ้โหนี่แบบไม่มีแมลงมาเลยเนาะ
ไม่มี
ต้นนี้เป็นลำไยใช่ไหมฮะนี่
เงาะ
อ๋อเป็นเงาะปีนี้ได้กินไหมฮะเงาะ
โอ้กินมาหลายปีแล้ว
กินมาหลายปีแล้วเนาะ แล้วที่ก็คือสรุปว่าในสวนนี้ใช้ทุกอย่างเลยเนาะต้นไม้ทุกต้นก็ใช้หมดเลย
ใช้ได้หมดทุกอย่าง
โอ้โหสุดยอดมาก
ต้มคนไม้บวกกา สารขี้เถ้านะขี้เถ้าไฟเราเนี่ย
ครับ ถือสวนนี้ถือว่าเป็นสวนแบบผสมผสานไหมฮะ
ครับ จะกินอะไรก็ปลูกไป
โอ้ นี่คือเตาเผาถ่านอีกหนึ่งเตานะครับ
เนี่ย <laughs> ซุปเปอร์ซัน
ซุปเปอร์ซันเหมือนกันเนาะ
ครับ
โอ้โห
เป็ดก็มี
มีเป็ดด้วย
ครับ
เป็ดนี่ได้ใช้กับน้ำส้มควันไม้ไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนาะ
แค่กิน
โอ้โห
แต่
นี่มีเป็ด
เป็ดไข่นะเนี่ยเป็ดไข่นะเนี่ย
หลายตัวเลยเป็ด อ๋อเอาเพื่อเอาไข่ไปขาย
ขายเอากินเราก็ขาย
กินแล้วก็ขายไข่ด้วย นะดูดิมีไข่ตรงนั้นนะ 2-3 ฟอง นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ มีเงาะแล้วมี มะไฟเนาะ
มีเงาะมี
ไอ้ต้นดำๆนี่ต้นอะไรฮะนี่ต้นนี้
ไอ้นี่มังคุด
โอ้มังคุดมีลูกหรือยังครับ
มีแล้วกินทุกปีนะแล้วนั่นลองกอง
ได้กินทุกปีเลย ปีหน้าผมขอจองได้ไหมสักโลหนึ่ง2 โล 3 โลก็ได้
ได้นี่ ไอ้ทุเรียนตัวเนี้ย
ทุเรียน โอ้โห
ปีละได้ลูกก็10 กว่าลูก
ต้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆดู
แต่ปีนี้ยังไม่ได้แต่ง
โอ้โหน้าสัง เนี่ยครับ
อืมนี่ทุเรียนนี่แกใช้ตัวนี้แหละน้ำส้มควันไม้เนี่ย
ของแท้นี่ โอ้โหน้ำส้มควันไม้เหมือนกันคุณลุงครับลองอธิบายใกล้ๆหน่อยว่าคุณลุงใช้น้ำส้มควันไม้ยังไงต้นนี้
ครับดูดิ
กับทุเรียน
ก็ ผสมน้ำแล้วก็ฉีดนะ ผสมแค่บางๆนะ
คุณลุงมีอัตราส่วนไหมส่วนของคุณลุงนะ
20 ลิตรก็ครึ่งปลากระป๋องอะ
อ๋อ20 ลิตรต่อครึ่งปลากระป๋อง
นั่นแหละ ครับ
โอ้โหสุดยอด
แล้วผสมพวกไอ้น้ำซาวข้าวที่ ให้ดูเมื่อกี้นะ
ครับ
น้ำซาวข้าวแล้วก็ ไอ้ยาคู
ผสมน้ำซาวข้าวด้วยนิดนึง
ยาคู มันต้องหมักน้ำซาวข้าวยาคูแล้วก็น้ำตาลทรายแดง
ครับ
หมักไว้อาทิตย์หนึ่งก็เอามาฉีดได้เลย
อันนี้ต้นนี้ได้กินลูกหรือยัง
กินมาปี
หนึ่ง
นึงละ
ปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ปีหน้าขอจองสักลูกได้ไหม
อร่อยมากโอ้ยมีคนจองกันเพียบเลยอ่ะ
นะ ขอจองเหมือนกันนะลูกหนึ่งนะ
ได้
น้าสั่งนะฝากด้วยนะ
นี่
ยังไงผมขอจองปีหน้าลูกหนึ่ง
เรายังไม่ได้แต่ง ยังไม่แต่งกินกัน
ทุเรียนนะโอ้โหแบบ อันนี้กี่ปีแล้วครับลุง
6เนี่ยปีที่6แล้ว
6 ปีได้กินนะครับโอ้โห
อ่า
ดูแลไม่เยอะใช่ไหมครับ
นะ
ดูแลไม่เยอะ
โอ้มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
นี่แหละฉีดตัว
น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวโอ้โหสุดยอดมาก
ฉีดตัวคือ ให้มดแดงดูแลให้นะ
ถั่วพูปลอดสารใช้น้ำส้มควันไม้เหมือนกัน
ครับต้นไม้
โอ้โห
นี่ทุเรียนเล็กก็เหมือนกันต้นไม้เหมือนกัน
นี่ทุเรียนเล็กนะ ให้มดแดงดูแลไว้
เนี่ย มดแดง มันมากินเพี้ยนะ
ครับ
ใส่เยอะมา ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
โอ้โหสุดยอดมาก
กรอบกรอบมาก
กินโชว์เลยครับกินโชว์
กินได้เลยไม่มี
กินโชว์เลย
สารพิษ
นี่ฮะ
กินโชว์
ไหนกินโชว์หน่อยฮะ
ปลอด สารพิษ
โอ้โหเป็นไงฮะ
ไม่ใช่ร้อยละ 1000% เลย
1000% เนาะ ลองเดี๋ยวผมจะกินโชว์บ้างนะเพื่อนๆ
ปลอดสารพิษ 1000% เลย
ตัวผู้
มะนาวก็ใช้ตัวนี้นะ
มะนาว
ดูดิ
นี่ใช้น้ำส้มควันไม้เหมือนกันเนาะ
ครับ
แบบดกมาก
ดูมะละกอดิ
น้ำส้มควันไม้เหมือนกัน
นี่แหละ หน่อย ทั้งนั้นเลยเนี่ย เดิมส้มคนไม้
นี่ฮะ
กระป๋อง น้ำส้มควันไม้
กล้วยนี่ก็พ่นไหมครับ
วนทั่วมาไปทั่วเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลย สังเกตว่า จากที่เราเปลี่ยนเป็นน้ำส้มคือแมลงนี่ไม่ค่อยมีเนาะ
ครับไม่มีแต่ก่อนเราใช้เคมีนะแมลงมันก็ชอบมาลุมนะ
ครับ
แต่พอเปลี่ยนน้ำส้มควันไม้รู้สึกไม่มีนะดูทุเรียน
ทุเรียนอีกแล้ว สุดยอดมาก
เอาดิเก็บมาได้1 เดือนแล้วเนี่ยถั่วเนี่ยเก็บได้1
ครับ
เดือนแล้วเนี่ย
1 เดือนแล้ว
เก็บมาได้1 เดือนแล้วเนี่ยวันนี้เก็บหมดแล้ว
โอ้โห
เนี่ยมันก็มีหนอนมั่งนิดๆหน่อยๆแต่มันก็ไม่เยอะนะ
ครับ แต่ว่าไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ใช้ไม่ใช้เลยเนี่ยปลอดสารเนี่ยดูดิ
โอ้โห
แล้วหนอนตะกี้ไม่ได้ฉีดมา จับรวบเดือนแล้วนะเนี่ย หนอนเริ่มเข้าแล้วเนี่ย รวมเดือนแล้วไม่ฉีดอ่ะ
ลองกินถั่ว อร่อย
ตัวของผมเนี่ย
ขนุนมีขนุนด้วย
มีทุกอย่าง
พื้นที่สวนประมาณกี่ไร่ครับลุง
10 ไร่
10 ไร่โอ้โหใหญ่มาก
นะเล็กยังไม่ได้บูมเนี่ย ดูเนี่ยยังไม่บูม
ถั่วกำลังจะเกิดเนาะ กำลังจะโต
ข้าวโพด
มีข้าวโพดด้วย ข้าวโพดหวาน
เป็นข้าวโพดไก่แล้ว
ข้าวโพดไก่
ข้าวโพดหวานขายหมดแล้ว เนี่ย นอนกินเนี่ย เอาน้ำส้มควันไม้หยอดนะ
ครับ
ไปหมดเลย
แต่อันนี้หยอดหรือยังครับ
ยัง
ยังไม่ได้หยอดเนาะ
ไม่มีเวลา เนี่ยเนี่ยที่หยอดแล้วอ่ะหนู
นะครับ
เนี่ย
ดูผลที่หยอด
ที่หยอดแล้ว
นี่หยอดแล้วเนาะไปแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
หนอนกินนะ
นี่พวกนี้ยังไม่หยอดมันเพิ่งเริ่มกินนี่หยอดแล้วมันไปแล้ว นี่ยังไม่ได้หยอดมันเพิ่งเริ่มกิน
หยอดคือผสมน้ำเหมือนกันเนาะ20 ลิตรต่อประมาณครึ่งปลากระป๋องเนาะ
ผสม ให้หนาๆหน่อยไหมพูดถึงว่าถ้าเราจะหยอดข้าวหนอนพวกเนี้ย
ครับ
ต้องใช้ น้ำส้มควันไม้หนาๆหน่อย เนี่ยตัวนี้กำลังเริ่มออกดอกแล้ว ต้นผลไม้อย่างเดียวนะเนี่ย
ครับ มีปุ๋ยอย่างอื่นแซมไหมครับ นอกจากฮอร์โมน
ไม่มีละมีไอ้นั่น มีปุ๋ยหมักเองอะปุ๋ยปลานะ
ปุ๋ยปลา
ปุ๋ยปลา
อืม
ข้าวโพดอาหารไก่
โอ้โห สุดยอดมากเลย
เนี่ยเห็นป่ะยอดน้ำส้มควันไม้ไม่มีมาใกล้เลย
ครับ
ไปลิบแล้ว
ปกติผมพูดจริงนะ ปกติผมไม่ค่อยกินถั่วพูสด
เนี่ย
เพราะว่ามันเหม็น กินแล้วผมกินไม่ได้เลย แต่อันเนี้ย กินแล้วรู้สึกดีมาก
ไม่กิน 1,000% เลย
ครับ
อ่า
ไม่เหม็นเลย
เนี่ยร้อยละพันเลยอ่ะ
อืม
ส่วนมากจะเอาไปผัดมากกว่า
อืมอืม
แม้กระทั่งยำถั่วพูสดๆผมไม่กินนะทั้งสัง เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกินแล้วมันคาวอ่ะ
เขา
อืม
นั่นเขาพวกนี้เขาใช้ ไม่รู้อะไรมั่งแต่ผมนี่น้ำส้มควันไม้กับ ไอ้นี่แหละไอ้ น้ำตาข้าวเนี่ย ยังไม่ได้เนี่ยเพิ่งเริ่มออกดอก
ครับ อืม
กินน้ำส้มควันไม้ไป ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ไปครั้งหนึ่งแล้ว
เป็นแถวเลย โห เก็บสบายเลยนะเนี่ย
บัวมันชอบโป่งๆนะ
ครับ
มันไม่ชอบ เบียดกันหรอกนะถ้าเบียดกันไม่ค่อยมีหรอกถ้าโป่งๆเงี้ย
ครับ
ให้แดด
อืม
ได้รับไอ้
อืม
ใยสงเคราะห์นะ
นี่ได้แล้วนี่
สงเคราะห์แสงเนี่ยกินได้แล้วเนี่ย กินได้เลย
สุดยอดมาก
อ่ะ
กินสด
เลย
ๆสดๆเลย
100%
อ่ะ
1,000% ก็
ขอบคุณครับ มา อืม ไม่มีเคมี
ผักสวย ไม่มีแมลง
เห็นไหม เห็นไหม
อืม
ใบเบยเยี่ยมเลยไหมฮะไม่มีใบปูเลยเห็นป่ะ
อืม ครับ
เนาะ ไม่มีใบปูเลยเนี่ยมีแต่แรกๆเล็กๆยังไม่ได้ทำไม่ได้ฉีดมันไง
อืม ครับ
พอเราฉีดปุ๊บเนี่ยไม่ได้
ฉีดแล้วเป็นอย่างนี้เลย
ไปเลย
อืม สุดยอดมาก
ไปเราเด้อบ่อยู่แล้ว
มีไหมเจ้า
เราเด้อ
โอ้อันนี้ขนุนพันธุ์อะไรครับ
อะไรวะ มาเลย
มาเลยคุณลุงฉีดเหมือนกันใช่ไหมครับพ่นเหมือนกัน
วนเราก็ขึ้นหมดเนี่ย
หมดเลย โอ้ลูกใหญ่มาก นี่แก่แล้วยังครับนี่
ยังเล็กนั่นเนี่ย
ยังเล็กเหรอ
ยัง มันออก อันนี้มันออกต้องก็ดูเนี่ย นะ
อืม สวยงามมาก นี่เผาถ่านได้ โอ้สุดยอดมาก
กรอบไหมกรอบดีไหมฮะ
กรอบมากครับหวานด้วยฮะ
กรอบดีไหม
หวานด้วย จะอม เนาะ มีไม้สักด้วยนะ
เจ็บ
ไม้สักหนึ่งต้นนะ เริ่มแตกออกมาแล้วเนาะ อันนี้เพิ่งตัดยอดไปใช่ไหมครับ ส้มเล็กส้มจีนหรือเปล่าฮะ
ส้มจี๊ด
ส้มคิด โอ้โหนี่ ส้มคิดจริง
สุดยอดเลยเนี่ยสุดยอดส้มจี๊ด
ๆนี่ก็เจอน้ำส้มควันไม้เหมือนกัน
นี่นะขีดเก็บทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดเลยนะ
มีไหมใบเบยปูไหมไม่มี
โอ้โหนี่ดูนะ สุดยอดมากเลยฮะไม่มีเลยดูดิ
ไม่มีอะไรมาใกล้หรอก มะนาว Big Lemon
พริกเลมอน
Big Lemon
อ๋อนี่อันนี้อะไรฮะนี่
โอ้ยอะไรเขาเรียกอะไรวะลืมขี้เมา
มีดอกเล็กๆอ๋อขี้เมา
อะไร ต้นขี้เมาอ่ะ
มิกกี้เมาส์
ดูดิเก็บกินทุกวันก็ดก
หรือเปล่า ไม่ใช่
นะ
สุดยอดมาก
อะไรไม่รู้ ขี้เมาส์เหรอ
Big Lemon
มีน้ำส้มควันไม้จริงๆนะใช้น้ำส้มควันไม้จริง
มันจริง
ๆลองชิมส้มคิดดูนะ
<laughs> ส้มจี๊ดอะ <laughs> ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดนะไม่ใช่คิดนะส้มจี๊ดเลยล่ะ
จี๊ดเลยนะ
สมชื่อนะจี๊ด
จี๊ดจริงๆอ่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงแบบพูดง่ายว่าไม่สารเคมีไม่มีสัก10บ้านเลย
เปรี้ยวมาก ครับ
ไม่เอาสารเคมีเข้ามาในบ้านเลยดอกบัวใหญ่ด้วย
ยอดเลยโอ้สุดยอด นะครับก็คือจริงๆแล้วคุณลุงเริ่มเปลี่ยนจากเกษตร เคมีเป็นอินทรีย์นี่ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
FC 2 ปีอ่ะ
2 ปีเนาะหมดค่ารักษาไปเท่าไหร่ครับตอนใช้เคมี
320,000
320,000 พอมาเปลี่ยนเป็น อินทรีย์แล้วเป็นส้มควันไม้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอ่ะ นะ รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงเยอะนะไม่ค่อยเมื่อยไม่ค่อยเพลียนะ กินก็กินของเราทั้งหมดเลยถั่วเธอ <laughs> ไม่เคย ซื้อผักตลาดกินเลยดีกว่านอกจากหอมผักชีว่าเราปลูกไม่เป็น
ครับคือทุกอย่างคือสรุปว่าในสวนคุณลุงเนี่ยใช้น้ำส้มควันไม้หมดเลย
หมดเลย
ทุกจุดพ่นหมดเลย
ทุกจุดทุกจุด
นะครับถือว่าจริงๆก็คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์แก่คนที่ดูเนาะ
ครับ
เพราะว่าบางคนก็ไม่มั่นใจว่าเอ้ยมันดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ ม
ก็คือ
ันต้องใช้เวลานะใช้เวลา อย่างน้อยก็3 เดือนขึ้นไปจะเห็นผลนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยมันก็มึนเหมือนกันนะ
ครับ
ทื่อๆเหมือนกันพอไปแล้วไปเลยทีนี้นะ ไม่มาใกล้เราอีกเลยมาไปเลย
ไปเลยมันไม่มาเลย
<laughs> แต่ก่อนไม่มาอีกแหละ แต่ก่อนมันก็ ดื้อนะแต่ก่อนเปลี่ยนจากเคมีมา อินทรีย์เนี่ยมันก็ทักจะดื้อๆเหมือนกัน พอเรา ฉีดต่อเนื่องกันสัก ระยะหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มทยอยหนีหมดนะ
คือ3 เดือนเนาะที่เห็นผลชัดเลย
3 เดือน3 เดือน
ครับ แต่ก็ดีกว่าเคมีที่ว่าเคมีถึงฉีดมันก็ยังมาใช่ไหมครับ
ถ้ามีผมว่า ยิ่งฉีดนะพอหมดฤทธิ์ยาปุ๊บมันก็มาคือเก่านะ
โอ้
มาแรงด้วยนะมาเยอะด้วยนะ
อืม
มาเยอะด้วยสังเกตดูมาเยอะด้วย
เหมือนมันเสริมมีภูมิมียิ่งมีภูมิด้วยเนาะเจอยา
<laughs> มาเยอะด้วยเออ
ยิ่งแรงกว่าเดิม อ่าทีนี้แล้วมาเจอ
อันนี้
อันนี้
ยังไงครับว่าใช้ยังไงตอนแรก
อ๋อ ก็มาเจอตะลุงแกเห็นใช้มาเที่ยวสวนแก
เขาผม
ก็เห็นแกใช้แกก็แนะนำเรามาอีกที
อ๋อ
ก็เลย
ทีนี้ แนะนำไปแล้วก็เลยไปลองใช้เลย
ใช่ ก็ถือว่าดีดี ก็เลยใช้มาตลอดเดี๋ยวนี้ก็ใช้น้ำส้มควันไม้มาตลอดเลย
ครับหรือถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามได้เนาะ
ก็เลยไม่ได้ใช้สารเค
ได้
สมมุติ
อ๋อเนี่ยดูดีแต่ก่อนเนี่ยใบกุดใบแหวงหมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยครับเนี่ยฮะ
โอ้
ออกมาเต็มเต็มสวยมากเลย
สุดยอดมากนะ
ขนาดไม่ได้ฉีด
ไม่มียาเลย
เดือนหนึ่งแล้วนะเนี่ยเดือนนี้ไม่ฉีด
ปลอดสาร100%เหมือนกัน
100% เลยเนี่ย
ลูกดีไหมฮะ
โอ้หวานถามอย่างนี้ดิหวานกรอบ
มีแต่ว่าจะมีฮอร์โมนช่วยไหมพวกปุ๋ยอะไรพวกเนี้ยปุ๋ยอินทรีย์
ที่ไอ พอสักเนี่ย อีกเดือนหน้าเนี่ยนะก็หว่านปุ๋ยไอ้เนี่ยสูตร16 16อ่ะนะ
อ๋อ
16แล้วก็ที่นี่ก็ ใช้ฮอร์โมนทางใบเลยที่นี่ฮอร์โมนกับน้ำตาข้าวแล้วเนี่ยนะ
หมักเอง อินทรีย์ทั้งหมดเลยนะครับก็นะครับก็เพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้เนาะ มาเที่ยวหาคุณลุงอะไรนะผมไม่ได้ถามชื่อ
ลุงวัฒนา
คุณลุงวัฒนานะครับก็ในสวนคุณลุงทั้งหมดเนี่ยใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ทั้งหมดเลยนะครับถือว่าเห็นผลชัดเจนแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ ถือว่าสมบูรณ์นะครับที่เกี่ยวกับการใช้น้ำส้มควันไม้สำหรับผู้ที่ใช้งานจริงนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
นะครับอย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์ผมทุกคนนะขอบคุณจากใจเลยแล้วขอบคุณคุณลุงมากๆนะที่แบบ
ครับสวัสดีครับ
ได้มาดูสวนวันนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ต้องใช้เวลาหน่อยนะบอกเขานะ
สวัสดีครับ ถั่วที่ผมมาเอานะ5 กิโลใช่ไหมครับ5 กิโลเอาตังค์ให้คุณลุง
ครับ
นะครับกิโลละ125 บาทถั่วอินทรีย์ นะครับถั่วฝักยาวเกษตรอินทรีย์นะ
100%
ใช้น้ำส้มควันไม้ด้วย
1,000% ด้วย
1000% เลย
นะฮะน้ำส้มควันไม้แล้วก็ไอ้ขี้เถ้าสารขี้เถ้า
สารขี้เถ้าด้วยโอ้โหสุดยอดมาก
สองตัวนะ
นะครับ
พอ
พอเลย
ไม่ต้องทำอะไร